<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม League of legends Wild Rift กันอีก
Exterminate.
<laughs>
Exterminate.
เฮ้ยเมื่อไหร่จะอยู่หาลิ้นพันกันวะ ผมไม่เข้าใจเลยนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาใน skin สุดแพงของผมนะ เพราะว่าผมกลัวเน็ตจะไม่ดีอะดิถ้าเล่น skin นั้นนะ <laughs> ก็เลยมา skin arcade ใช่ไหม skin นี้โอเค น่าจะใช่อ่ะใจเย็นนะเพื่อน
Scumbag.
มอไฟมันจะ poke ด้วย skill แรกอะดิเห็นไหมคือผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าผมเป็นแท้งอ่ะ <laughs> ไม่เห็นเกี่ยว <laughs> แท้งก็เจ็บนี่ว่า
Peacemaker protocol initiated.
คือผมไม่รีบเอาง่ายๆอ่ะปึ๊บดึง โดนเพื่อนโดนแล้วมันล่องหนตรงเนี้ย
Precisely.
<laughs> มาแต่ปีกมันนะ <laughs> คือผมพยายามจะยืนซ้อนกับเคทลินนะครับผมเวลามอไฟใช้ skill มันจะใช้พลาดนะ แต่ตะกี้มันไม่พลาดอะดิ เพราะว่ามันกดเล็งไง
The magic calls to me.
คือบางคนมันกด auto ไงแต่พี่แกเล็งไง เฮ้ย หนู
Here's a warning. It's a trap.
Your steam is escaping.
ต่อย ถอยก่อนไหมเพื่อน ถอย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 อย่าห้าวดิแป๊บหนึ่งใจเย็นก่อน คุณจะต้องเก็บไม่ใช่ผม ผมยังไม่ลดเลย ระวังนะแคท แคทระวังนะครับผม <laughs> สวย เฮ้ย
As long as it takes.
เอา โอ้โหสวย ผมเอาร่วมมือเฉยๆนะ <laughs> เอาได้ไหมโอ้ย โอ้ย
Metal is harder than flesh.
ดึง <laughs> auto เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แต่ละคนทำผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเนี่ย ปูน เอาไหมปึ๊บ ดึง เอา
A rolling golem gathers no rust.
<laughs> เอาละ โดน เฮ้ย เคลินได้เปรียบอ่ะ ทำไมผมมันตีผมไม่เข้าวะ ผมรู้สึกว่าทำไมมันตีผมไม่เข้า รู้สึกแปลกๆไหมคุณผู้ชม อันตี้ อ้าว <laughs> ไม่ยิงอ่ะมาน้ำหมดเลยเห็นไหม
I remain focused.
เร็วรีบตี อย่าพลาดนะ
Look,
คือผมอยากลองใช้
you're leaking.
passive support ผมยังใช้ไม่ได้สักครั้งเลย <laughs> ได้ละ คือมันต้องต่อยให้ตายใช่ไหม
As
เอาเลย
metal is harder than flesh.
อึ๊บดึง ผมแทงให้อยู่ แทงให้อยู่
In my sights.
อุ้ย โดน ได้ไหม ไปเร็ว <laughs> เฮ้ย มังกรก่อนเลย มังกร เชื่อผม
Precisely.
ใครจะเอาก็ช่างหัวมัน คือว่าผมดึงโดนนะปึ๊บ <laughs> โดนนะตะกี้ถ้ามันไกลกว่านี้ ให้ใครเก็บมาให้ผมเหรอ
Here's a warning.
ผมเก็บเองนะ
Exterminate.
ต่อย
Exterminate.
คุ้ม เอ้ย หลบมอไฟมา โอ้ยช่วยด้วยผมวิ่งวิ่งแหวนเหมือนผมจะรอดอะ <laughs> โทษใครดีวะ โทษแคทดีกว่า แคทมาช้าเกินไปไง <laughs> อุ้ย ได้ร่วมมือด้วย ไม่เป็นไรฮะ เอาเป็นว่าคุณทำดีแล้ว
Your steam is escaping.
In my sights.
อันตีหนีเลย
A rolling golem gathers no rust.
เฮ้ย แค ลินยิงแรงจังเลยเพื่อน
Here's a warning. It's a trap.
ฮึบดึง <laughs> ขอโทษแล้วกัน ผมผิดไปแล้ว
Peacemaker protocol initiated.
โอ้ย what โอ้ย อยู่ๆก็ยิงแรง เป็นไรไม่ เป็นไร ผมอาจจะ skill ว่าวก็เถอะนะ
Bone is a poor alternative.
แต่ว่าผมชอบกด auto ไง ผมอยาก flash auto มัน
Where I'm going,
ส่วนมากมันจะแม่นใช่ไหมล่ะแต่
I don't need
Precisely.
มันไม่แม่นอ่ะ เคสไม่มีใครมาเล่น
I remain focused. Exterminate.
<laughs> ulti หนี
Exterminate.
เฮ้ย ถอยเพื่อนถอย เอาดิ อุ้ย ตายน่ะ เคสดิน ulti ไม่ใช่เคสดิ ใคร ulti เลยผมวะ ulti เลยผมทำไมเนี่ย ผมไปแทง
As long as it takes.
<laughs> บ้าเปล่า วิ่งหาน้องทีโม่ก่อน ดึง เฮ้ย อุ้ย เกือบโดน ผมลาก่อนทุกคน เฮ้ย ผมรอด
The magic calls to me.
ผมรอดว่ะ เฮ้อ วามกับฐานอย่างโง่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย คุ้มดิ ผมทั้งนั้น <laughs> นี่ต่อยรอเลยแล้วกัน
Metal is harder than flesh.
ต่อยเลย passive ulti บิดแข็งค่อนข้างโกงนะ ถ้ามาเล่นเวทอะ คิดดูดิออกชีนอะ <laughs> ไม่เห็นเกี่ยวกับชีนเลยนี่มา
As long as it takes.
<laughs> ต้องเป็น skill ไม่ใช่เหรอ ต่อย ต่อยปะ
Your steam is escaping.
เชื่อไหมเพราะผมดึงในพุ่มเนี่ยผมโดน ฮึบ ดึง เอ้า ไม่โดน มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่อะดิ ผมไม่โดนละ อ้าว แบตเตือน ไม่นะ
A rolling golem gathers no rust.
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมกับแบตเตือน เสียงไม่หายนะ
Peacemaker protocol initiated. Here's a warning. It's a trap.
อึบ ดึง อึ อันติ ซ้ำ โอ้โห นิ่งเลย
A rolling golem gathers no rust.
ลาก่อน คือตัวผม ซีซีมันหนา บิดแข็ง พวกคุณก็น่าจะรู้นะ เราพยายามอย่าใช้ skill รัวๆ พยายามต่อยก่อนใช้ skill เชื่อผม ผมเรียนมาเลยนะ
Look, you're leaking.
ผมจะวิ่งตาม ADC ผม
As long as it takes.
ซะส่วน มากนะ เพราะว่า <laughs> มีโอกาสที่จะโดนเก็บสูงมากเลย <laughs> การเดินของเขา <laughs> ฮึบ
Countermeasures engaged.
ดึง เฮ้ย ดึงโดนว่ะ
Exterminate.
ดึงโดน เอามัน
Exterminate.
ตีป้อมไหม เออตีป้อมก่อนดิ
Tempest Fusion, scumbag.
ฮึบ
In my sights.
ฮึบ ดึง <laughs> นี่ขนาดเล็งนะเนี่ย
Peacemaker protocol initiated.
<laughs> ยังว่าว
Here's a warning.
เหมือนจะโดนเล่นงาน
A rolling golem gathers no rust.
<laughs> โอเค โอเค อันนี้ก็หลอนกับผมอะ <laughs> บารอนโตเน่ <laughs> สายญี่ปุ่นวันละคำให้บารอนบางจังวะ
Bone is a poor alternative.
มันบอบบางมากเลยบารอน ผมจะกลับบ้านแล้วไปเอาของ
I can't wait.
จืน จืน โอเค ไอ้บัฟไม่ทำงานวะ <laughs> ปักวอร์ดหน่อย
As long as it takes.
เพราะว่าผมน่าจะทันนะ
I remain focused.
โอ้นี่ ต่อย
Metal is harder than flesh.
ต่อย ต่อย เอาเลยเพื่อน เอาเลย อย่างนั้นเลย เรียบร้อย โอ้โห
Peacemaker protocol initiated.
ดูคอมโบคู่หู ว่าแต่ทำไมมันแรงจังวะ มาจบป้อม ปึ๊บ ดึง
Your steam is escaping.
ดึง อุ้ย ปกป้อง ADC ผมก่อน ให้โล่ ให้ชิล ให้ทุกอย่าง ใจเย็นก่อนนะเพื่อน
I remain focused.
เหมือนจะตายว่ะเพื่อน คุณ อึ๊บ เอ้ย ดึงว่าว <laughs> จบปะ ตีป้อมทุกคน จบเกม เรียบร้อย <coughs> เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผม บ๊ายบาย <laughs>